จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณวิ่งบนนะคะท่านผู้ชมสำหรับวิ่งบนของเรานะคะที่ผ่านมาแล้วในงวดวันที่ 16 ธันวาคมนี้นะคะ สำหรับการคำนวณในคลิปนี้ทางเราขอรวมการคำนวณวิ่งบนทาง3สูตรนะคะ จ้ะวิ่งบนของเราที่แนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบในวันนี้รวมกันเลยนะคะ3สูตรนะคะท่านผู้ชมขอแนะนำในคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นวิ่งบนของเรานะคะทั้ง3สูตรนี้ที่เดินต่อในงวดวันที่ 30 ธันวาคมนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมทางเราก็ขอรวมการคำนวณทั้ง3สูตรนี้ในคลิปเดียวเลยนะคะท่านผู้ชมจะได้ให้ท่านผู้ชมได้มา สรุปตัวเลขด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นของเราทั้ง3สูตรวิ่งบนของเรานะคะ มีตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะทางเราขอรวมการคำนวณวิ่งบนทาง3สูตรที่ผ่านมาแล้วในงวดวันที่ 16 ธันวาคมนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณที่1นะคะวิ่งบนของเรานะคะท่านผู้ชมเอาหลักร้อยครั้งที่1นะคะบวกหลักหน่วยครั้งที่1บวกหลักร้อยครั้งที่2บวก1คงที่นะคะท่านผู้ชม การคำนวณนะคะคำนวณได้เลข0และเลข1นะคะในงวดนี้ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ3ตัวบนนะคะออก303นะคะในงวดวันที่ 16 ธันวาคมนี้3ตัวบนได้ออกมาแล้ว303นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นวิ่งบนของเรานะคะในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะ เลข0ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออก303จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่ 30 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นะคะ สำหรับสูตรคำนวณวิ่งบนนี้ก็ทางเราจะเป็นสูตรที่1นะคะทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแล้วเราคอยมาเปรียบเทียบกันนะคะว่าสำหรับ3สูตรวิ่งบนของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มการคำนวณด้วยกันนะคะสำหรับวิ่งบนในสูตรที่1ของเรานะคะ หลักร้อยครั้งที่1นะคะเลข3 3บวก7นะคะได้10 10บวก8 18 18ได้เลขเด่น8นะคะท่านผู้ชม8บวก1คงที่นะคะได้9สำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางวิ่งบนในสูตรที่ 1 ของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข8และเลข9นะคะเลขเด่นวิ่งบนในสูตรที่ 1 นะคะทางเราคำนวณได้เลข8และเลข9นะคะนี่คือเลขเด่นในงวดวันที่ 30 นะคะ ธันวาคมพ.ศ. 2563 นี้นะคะสูตรที่ 1 ของเรานะคะคำนวณได้เลข8และเลข9นะคะท่านผู้ชมจ้ะตอนนี้เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับวิ่งบนในสูตรคำนวณที่ 2 นะคะที่แนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ จ้ะ สูตรคำนวณวิ่งบนสูตรที่ 2 นะคะที่ผ่านมาแล้วในงวดวันที่ 16 ธันวาคมนะคะท่านผู้ชม สูตรนะคะเอาหลักพัน2ครั้งบวกหลัก10ครั้งที่4 2ครั้งบวก หลักหน่วยครั้งที่4บวก4บวก1นะคะการคำนวณเลขเด่นในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข0เลข4และเลข5ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนในงวดวันที่ 16 ธันวาคมนี้ออก303นะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะ เลข0ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนจ้ะ3ตัวบนได้ออกมาแล้ว303แนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่ 30 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นะคะสำหรับสูตรคำนวณวิ่งบนนี้เป็นสูตรคำนวณที่ 2 นะคะทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแล้วเราคอยมาเปรียบเทียบกันนะคะว่าสำหรับ3สูตรนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักพัน2ครั้งนะคะท่านผู้ชม1คูณ2นะคะได้2 2บวก1ได้3 3บวก1ได้4 4บวก7นะคะ11 11ได้เลขเด่น1นะคะ1บวก4นะคะได้5 5บวก1นะคะได้6สำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในสูตรคำนวณที่2นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข1เลข5และเลข6นะคะนี่คือเลขเด่นวิ่งบนที่เดินต่อในงวดวันที่30 ธันวาคมนี้นะคะท่านผู้ชม จ้ะเลขเด่นวิ่งบนในสูตรคำนวณที่2ของเราที่เดินต่อในงวดวันที่30 ธันวาคมนี้ทางเราคำนวณได้นะคะเลข1เลข5และเลข6นะคะ ตอนนี้เรามารับชมกันต่อนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณวิ่งบนในสูตรคำนวณที่3นะคะ สูตรคำนวณที่3ที่แนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ก็ผ่านมาแล้วในงวดวันที่16 ธันวาคมนี้นะคะท่านผู้ชม เอา หลักหน่วยครั้งที่3นะคะท่านผู้ชมเอาหลักหน่วยครั้งที่3 3ครั้งบวก1คงที่นะคะท่านผู้ชมบวก1คงที่การคำนวณเลขเด่นในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2และเลข3นะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน303นะคะในงวดวันที่16 ธันวาคมนี้สลากกินแบ่งได้ออกมาแล้ว3ตัวบน 3 ขออภัยนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักหน่วยบนนะคะ3ตัวบนออก303สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่30ธันวาคมพศ2563นะคะ สำหรับสูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่3นะคะท่านผู้ชมทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักหน่วยครั้งที่3 3ครั้งนะคะท่านผู้ชม2คูณ3ได้6ได้เลขเด่น6 6บวก1นะคะได้7จากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในสูตรคำนวณที่3นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข6และเลข7นะคะท่านผู้ชมนี่คือเลขเด่นวิ่งบนในสูตรคำนวณที่3นะคะที่เดินต่อในงวดวันที่30ธันวาคมนี้นะคะ จ้ะสูตรคำนวณที่3นะคะทางเราคำนวณได้เลข6และเลข7นะคะท่านผู้ชมนี่คือเลขเด่นวิ่งบนของเรานะคะ ตอนนี้เรามาสรุปกันนะคะว่าสำหรับ3สูตรวิ่งบนที่ลงให้ท่านผู้ชมในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง จ้ะ สูตรที่3นะคะได้เลข6และเลข7ส่วนสูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่2นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลข1เลข5และเลข6เลข1และเลข5เลข6นะคะสูตรที่3ได้เลข6และเลข7ตอนนี้ สูตรที่1นะคะที่ลงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะได้เลข8และเลข9นะคะท่านผู้ชมเลข8และเลข9นะคะนี่คือเลขเด่นวิ่งบนในสูตรที่1นะคะ สูตรที่1ของเรานะคะได้เลข8และเลข9และวิ่งบนในสูตรที่2ได้เลข1เลข5และเลข6และสูตรที่3เลข6และเลข7นะคะทั้ง3สูตรนี้คือ สูตรคำนวณวิ่งบนของเราที่ผ่านมาแล้วในงวดวันที่16ธันวาคมนะคะท่านผู้ชมทางเราก็ สรุปเป็นคลิปเดียวเลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับ3สูตรวิ่งบนของเรานะคะ ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะขอให้ท่านผู้ชมนะคะในวันปีใหม่ขอให้โชคดีมีความสุขรวยๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ